ไหลเชี่ยวมาก นะไหลแรง อันนี้มันไหลทั้งปีมันไม่หยุดไหลเลย แม่น้ำคงคาไม่เคยหยุดไหล
มันมาตอนเย็น
เห็นไหมเนี่ยสัญญาณรุ่งอรุณขึ้นแล้ว ถ้าลั่นระฆังเนี่ยรุ่งอรุณขึ้นแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ โผล่ขอบฟ้าเลย บางเทวาลัยเขาก็มีเสียงสวดมนต์ต้อนรับสุริยเทพด้วยนะ ได้ยินเสียงละ เราที่เราเคาะระฆังลั่นระฆังนี่ทำไปจากเขานี่แหละเขาเป็นต้นฉบับ เวลามีกิจกรรมมีอะไรต่างๆลั่นระฆังเคาะระฆังเหมือนเสมือนหนึ่งว่าเป็นการแจ้งให้เหล่าเทพเจ้าทั้งหลายทราบว่าเราเนี่ยไม่ลืมท่าน เรา ต้อนรับท่านอย่างเงี้ยนะ เขาจะเคาะอย่างเงี้ย เราจะเคาะอีกทีหนึ่งตอนพระอาทิตย์ตกดิน ในเวลาที่เขามีฤกษ์มียามของเขาอยู่ เขาก็จะทำพิธีกรรมของเขาอย่างนี้เลย ในเหตุวิถีชีวิตของเขาแล้ว ฝั่งโน้นเดี๋ยวสายอีกหน่อยเราก็จะเห็นหาดทราย ฝั่งโน้นนะ จะเป็นหาดทราย แล้วก็หน้าแล้งๆประมาณ เมษาพฤษภาเนี่ยอันนี้มัน น้ำพยายาม อันนี้ก็ถือว่าลดลงเยอะแล้วนะ ลดลงเยอะละจากนี้ไปน้ำจะแห้งขอดลงไปเรื่อยๆนะไปจนถึงโน่นนะเมษาพฤษภา เมษาพฤษภาถ้าฝั่งโน้นเขาทำอะไรกันก็ปลูกแตงโม นะฝั่งโน้นนะ แล้วเป็นแตงโมที่หวานฉ่ำมากนะจะว่าซากศพซากอะไรมันไปเกยตื้นอยู่ตรงนั้น นะเดี๋ยวเราเลี้ยงวันนี้สักลูกสองลูกดูไหมฮะ แตงโมฮะ เมื่อคืนเจอแล้วใช่ไหม นั่นนะ อันนี้เรียกว่าท่าอัศวเมธนะฮะเดินปกติถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยเขาจะจอด ประมาณสัก500 เมตร600 เมตรแล้วเดินเข้ามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นคณะของคณะใหญ่พอสมควรของคณะเราเนี่ยเขาก็เลยรถใหญ่มา รถใหญ่มันไม่สามารถที่จะเข้าตัวเมืองได้ ในวิถีชีวิต หลายท่านที่มาสัมผัสอย่างนี้เนี่ยนึก ระลึกชาติตัวเองได้ไหมว่าตัวเองเคยมาอาบน้ำตรงนี้เคยไหมนึกถึงไหม นึกไม่ถึงเลยเหรอ โยมคิดว่าพวกโยมเนี่ยเคยเกิดมาที่นี่ไหม
น่าจะเคย เพราะว่าเคยนั่นแหละ
มันต้องเคย
เคยแหละเพราะว่า
ถ้าไม่เคยมันจะไม่คุ้น
ในวัฏสงสารมันเราไป
และโยมก็จะไม่มา แสดงว่าอดีตชาติโยมคงจะเกิดมาแถวๆนี้อาจจะมาขายปลา